สวัสดีค่ะ อย่างครั้งที่แล้วที่ครูพูดเอาไว้ว่า วันสำคัญต่างๆในปฏิทินใช่ไหมคะ มีใครจำได้บ้าง ครูพูดเรื่องอะไรบ้าง ครูพูดถึงความสำคัญของปฏิทินใช่ไหม แล้วครูก็อธิบายไปแล้ว ว่าในปฏิทินเนี่ยมีอะไรบ้าง นอกจากนี้ที่คุณครูได้บอกไว้ว่า จะมีวันสำคัญต่างๆบอกไว้ด้วยในปฏิทินนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า วันสำคัญต่างๆในปฏิทินเนี่ย มีวันอะไรบ้าง อ่าวันแรกเลยของเดือนมกราคมของทุกปีนะคะ ตรงกับวันขึ้นปีใหม่นะคะ เขาเรียกว่าวันขึ้นปีใหม่ ตรงกับ วันที่หนึ่งมกราคม ซึ่งเป็นศักราชใหม่ ทุกคนในครอบครัวต้องทำอะไรบ้าง ทราบไหมคะ ค่ะ ทุกคน ไปทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัว นอกจากนี้ก็จะมีงาน เฉลิมฉลองต้อนรับวันขึ้นปีใหม่นะคะ แต่บางครอบครัวเนี่ยก็จะมีของขวัญให้แก่กันด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยอ ของถ้าเรียนมาโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการแลกของขวัญกันใช่ไหมคะ มีการจับรางวัล อะไรต่างๆมากมายเลย ค่ะ วันมาฆบูชา ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นะคะ คำนี้ นะคะ เราอ่านว่า โอวาทปาติโมกข์ แด่พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ในวันนี้ คนที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ หรือพุทธศาสนิกชนจะไปทำบุญที่วัดเพื่อระลึกถึง พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่ง ท่านสอนให้เราเนี่ย เป็นอะไรคะ เป็นคนดี ทำแต่ความดี แล้วก็ละเว้นความชั่วนะคะ ต่อไป วันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึก มหาจักรีบรมราชวงศ์ นะคะตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ วันที่ วันที่เท่าไหร่คะ วันที่หกเดือน เมษายนใน ทุกๆปีนะคะ วันที่หกเมษายนเนี่ยในทุกๆปีเลย ก็จะเป็น วัน ที่เราเรียกสั้นๆนะคะว่าวันจักรีนะคะทำไมถึงเป็นวันจักรีก็คือเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งนะคะ เสด็จขึ้นครองราชย์ เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีหรือ เป็น กษัตริย์พระองค์แรกของ ราชวงศ์จักรีนั่นเองนะคะ ในวันนี้เนี่ยจะมีการจัดงานเพื่อระลึกถึง การสถาปนา กรุงรัตนโกสินทร์ หรือ กรุงเทพมหานครเป็นราชธานีของไทยนะคะหรือที่เราเรียกว่าเมืองหลวงนั่นเอง ต่อไป วันนี้นักเรียนชอบใช่ไหมคะวันสงกรานต์วันสงกรานต์เนี่ยจะตรงกับวันที่ สิบสาม ถึงสิบห้าเดือนเมษายนของทุกๆปีนะคะในวันนี้ นักเรียนได้ทำอะไรบ้าง ทราบไหมคะ ส่วนใหญ่จะบอกว่าเราได้สาดน้ำเล่นน้ำใช่ไหมคะแต่ความสำคัญอยู่ที่ว่า เราจะมีการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะไม่ใช่ว่านำน้ำไปถึงสาดอย่างเงี้ยได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะเราต้อง นำน้ำไป ใส่มือผู้ใหญ่แล้วก็ขอพรนะคะให้เราเนี่ยเป็นยังไงคะ อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกับน้ำที่เรารดลงไป นะคะซึ่งวันนี้เนี่ย นักเรียนจะมีความสนุกสนานมากใช่ไหมคะเพราะเราได้เล่นน้ำทั้งวันเลย ต่อไป วันฉัตรมงคลนะคะ ทำไมถึงเป็นวันนี้ วันนี้มีความสำคัญยังไง วันนี้เป็นวันที่พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย เป็น รัชกาลที่สิบนั่นเองนะคะซึ่งเราจะเรียกว่าวัน ฉัตรมงคล นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สี่พฤษภาคม นะคะ อ่าต่อไปเรามาดูกันวันพืชมงคล นะคะ วันพืชมงคลเนี่ยมีความสำคัญยังไง วันพืชมงคล จัดขึ้นเพื่อทำพิธีเกี่ยวกับการ ทำนา นะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ชาวนา ซึ่งเป็นอาชีพที่สำคัญของประเทศไทยด้วยถ้าไม่มีชาวนาเนี่ยเราจะมีข้าวในการรับประทานไหมคะ ค่ะนั่นแหละเราถึงเล็งเห็นของ เอ่อความสำคัญของชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากินนะคะต่อไป วันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับ วันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหกนะคะ เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาเช่นกัน เป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ซึ่งเกิดขึ้นในวันเดียวกันแต่ต่างปีกันเท่านั้นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ประสูติ เห็นไหมประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน ในวันเดียวกันเลยนะคะ ในวันนี้คนที่นับถือศาสนาพุทธจะต้องทำอะไรบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยพุทธศาสนิกชนจะไปทำบุญที่วัด ฟังเทศน์ เวียนเทียน เพื่อน้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ ต่อไปเดือนมิถุนายน เดือนมิถุนายนเนี่ย มีความสำคัญยังไง นะคะเรามาดูกัน วันที่สามมิถุนายน ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ วันนี้ประชาชนก็จะพร้อมใจกัน ถวาย พระพรชัยมงคล นะคะ ต่อไป นักเรียนดูว่า เดือนนี้ตรงกับเดือนอะไรคะ ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเดือนแปดเนี่ยจะตรงกับเดือนกรกฎาคมนะคะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ซึ่งวันอาสาฬหบูชาเนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นสามประการคือ ข้อแรกเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกนะคะ ข้อที่สองเป็นวันที่พระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ข้อที่สามเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์ครบสามประการ ในวันนี้ เราชาวพุทธควรทำยังไงคะ ควรไปฟังเทศน์ทำบุญที่วัด แล้วก็เวียนเทียน เพื่อระลึกถึงพระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้สืบต่อพระพุทธศาสนา นอกจากวันอาสาฬหบูชาแล้ว เราจะสังเกตว่าเมื่อมีวันอาสาฬหบูชา ก็จะตามติดไปด้วยวันเข้าพรรษานะคะ วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ทำไมถึงต้องเข้าพรรษาเข้าพรรษาด้วย วันเข้าพรรษาเป็นวันที่พระสงฆ์ต้องจำพรรษาอยู่ในวัดเป็นเวลาสามเดือน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเดือนแปดนะคะ จะเป็นจะตรงกับฤดูฝน พุทธศาสนิกชนก็เลยร่วมกันถวายเทียนพรรษาและสิ่งของจำเป็นต่างๆแก่พระสงฆ์ เพราะว่าพระสงฆ์เนี่ย ไม่สามารถไปจำพรรษาที่วัดอื่นได้นะคะ เราอยู่ที่วัดวัดไหนเราก็ต้องอยู่ที่วัดนั้นจนครบสามเดือนนะคะ ต่อไป วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สิบนะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปีนะคะ แล้วเราทำยังไงคนไทย ประชาชนคนไทยเนี่ยก็พร้อมใจกันถวายพระพรเพื่อแสดงความจงรักภักดีนะคะ หมดหรือยังคะ เบื่อกันหรือยัง จะเห็นว่าวันสำคัญของคนไทยเนี่ยจะเยอะมากใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นเดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคมเนี่ยเรามาดูกันว่ามีวันสำคัญอะไรบ้างนะคะ ที่เรารู้เลยก็คือวันอะไรคะ วันแม่ใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นวันแม่ แต่ตอนนี้เป็นวันอะไรคะ จำได้ไหมเอ่ย วันที่หลายๆคนร้องไห้ บางคนเนี่ยร้องเพลงแล้วก็น้ำตาไหลนะคะ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ หรือวันแม่แห่งชาติ นักเรียนทราบไหมคะ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยคือใคร คือใครคะ คือสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ในวันนี้เราควรระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทำประโยชน์ให้แก่ปวงชนชาวไทยเยอะมากใช่ไหมคะ มีใครจำได้บ้าง มีใครจำรัชกาลที่เก้าได้ไหมคะ จำได้ไหม ค่ะ บางคนก็ยังเล็กใช่ไหมคะ ยังจำไม่ค่อยได้ แต่บางคนก็จะมีพ่อแม่พูดให้ฟังนะคะ ต่อไปวัน วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนิกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคม ในวันนี้ ประชาชนชาวไทยจะเสียน้ำตากันใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นวันสวรรคตของรัชกาลที่เก้านะคะ เราจะมีกิจกรรมต่างๆเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล ต่อไปวันปิยมหาราช วันปิยมหาราชเนี่ยตรงกับวันพุธที่ ที่เท่าไหร่คะ ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันสวรรคตเหมือนกันนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ค่ะ วันปิยมหาราชเนี่ย เราจะมีการนำพวงมาลาหรือพวงดอกไม้ไปสักการะที่พระบรมรูปทรงม้า เพื่อระลึกถึงพระคุณของพระองค์ท่านที่ได้พัฒนาประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ นักเรียนทราบไหมว่าพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยอยู่ที่ไหน ทราบไหมคะ มีใครเคยไปสวนสัตว์ดุสิตบ้างเมื่อก่อน หรือว่าเขาดิน ค่ะจะอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะคะ เอ่อ นอกจากนั้นแล้วนักเรียนไปเรามาดูกันนะคะว่าเดือนสุดท้ายของปี เห็นไหมเนี่ย เดือนธันวาคมเนี่ยจะมีวันอะไรบ้าง วันแรกเลย วันที่ห้าธันวาคมของทุกๆปี ตรงกับวันอะไรคะ จำได้ไหม จำวันพ่อได้ไหมคะ ค่ะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นวันชาติด้วย แล้วก็เป็นวันพ่อของทุกๆคนด้วยนะคะ วันพ่อแห่งชาติ ในวันนี้เราควรระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยนานับประการ นักเรียนอาจจะเคยได้ยินว่า เอ่อ รัชกาลที่เก้าเนี่ยมีโครงการมากกว่า สี่พัน โครงการนะคะ ต่อไปนะคะ นอกจากวันที่ห้าแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าตัวแดงๆเนี่ยในวันที่สิบ วันที่สิบมีความสำคัญยังไง วันที่สิบเนี่ยเป็นวันรัฐธรรมนูญ ซึ่งตรงกับอะไรคะ วันรัฐธรรมนูญ ตรงกับวันที่สิบธันวาคมของทุกๆปี วันรัฐธรรมนูญสำคัญยังไง เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญ เพื่อใช้เป็นหลักในการปกครองของประเทศนะคะ เมื่อปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในวันนี้ เราควรระลึกถึงการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ตามบทบาทของพลเมืองที่ดีนะคะ ต่อไป สีแดงอีกตัวหนึ่ง นะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สามสิบเอ็ด วันธันวาคมของทุกปีเนี่ย เป็นวันอะไรคะ เป็นวันสิ้นปีนะคะ เป็นวันสุดท้ายของปีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นศักราชใหม่ ในวันนี้จะมีการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่า และเตรียมการต้อนรับปีใหม่ นักเรียนจะสังเกตว่าวันสิ้นปีเนี่ยจะมีการจุดพลุใช่ไหมคะ เพื่ออำลาปีเก่าและก็เฉลิมฉลอง ปีใหม่นั่นเอง นักเรียนเคยเข้าร่วมกิจกรรม วันสำคัญอะไรบ้างคะ จำได้ไหม ก็มีเยอะเลยนะ ทีนี้ครูจะบอกว่า ประโยชน์ของปฏิทินเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อ่า เรามา สรุปกันนะคะว่าประโยชน์ของปฏิทินเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเห็นไหมทำให้เรารู้วันเดือนปีทั้งในอดีตปัจจุบันและก็อนาคตนะคะ ข้อที่สอง ทำให้รู้เหตุการณ์สำคัญ หรือวันสำคัญต่างๆว่าเกิดขึ้นในวันใด ตามที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ ข้อสาม ทำให้สามารถนัดหมายบันทึกการทำงานหรือเตือนความทรงจำได้นะคะ บางครั้งเนี่ยถ้าเรานัด นัดใครนานๆ เราอาจจะลืมได้ใช่ไหมคะ เราก็ไป บันทึกเอาไว้ในตารางปฏิทินของเราเลยว่าวันนี้เรามีนัดกับหมอวันนี้เรานัดทานข้าวกับใคร วันนี้เรามีนัดกับครูที่จะมารับ เอ่อเอกสารมารับหนังสือนะคะ เพื่อเป็นการกันลืมนั่นเอง ค่ะ แบบฝึกหัดสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกเขียนวันสำคัญลงในสมุด จำนวนสามวันนะคะ ซึ่ง ตารางสรุปวันสำคัญเนี่ยครูก็ได้แปะไว้ในลิงก์แล้วนะคะ นักเรียนเขียน นักเรียนเขียนว่านะคะ อันนี้นะคะ ว่าตรงกับ เป็นวันสำคัญอะไร ตรงกับวันที่เท่าไหร่ แล้วมีความสำคัญอย่างไรนะคะ อย่างเช่นครูชอบวันสงกรานต์ วันสงกรานต์ ตรงวันสำคัญก็คือวันสงกรานต์ตรงกับวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เดือนเมษายน ความสำคัญก็คือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะ อันนี้คือ เอ่อหนึ่งวันแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็หาวันอื่นอีกสองวัน ซึ่งทำตามแบบนี้เลยนะคะ คือวันสำคัญเนี่ยชื่ออะไร ตรงกับวันที่เท่าไหร่ แล้วมีความสำคัญอย่างไรนะคะ